พอพี่แป๊ะมาตะเภานี้ก็ต้องไปเรื่องความเชื่ออีกสักหนึ่งเรื่อง คือคุณยายวัย เจ็ดสิบสอง ปีท่านนี้นะคะ เธอไปกราบไหว้แม่แก้วเรือนทองและรูปปั้นพญานาค ช่วงที่กำลังกราบไหว้ก้มกราบอยู่เนี่ยเธอเลื้อย เลื้อยเป็นงูเป็นพญานาคเลยค่ะ หลายคนก็บอกว่าฮะ
อืม
นี่หรือพญานาคจะแฝงร่างคุณยาย ดูภาพเหตุการณ์พร้อมกันค่ะ
โอ้ยมาแล้วปู่มาแล้ว โอ้ปู่กลับมานี่แล้วครับได้มาแล้ว ล้างมาไม่ดีเบาๆ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
ไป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 ไอ้คนก็จะจะจะมาหากูอ่ะตัว มาหากูอ่ะ
อ๋อ
ไป ที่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 สุที่ที่ บายบายมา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 เลยมาอากูพบกับวันนี้วันที่เขาได้แล้วว่าโอ้
อืม นี่นี่นี่เห็นไหมคะ
เนี่ยคุณยาย คุณยายก่อนจะพูดก็เอาหมากออกจากปากก่อนมันฟังแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เอ อ
เออ นี่นี่คุณยายนี่เลื้อยไปกับพื้นนะคะ แล้วก็มีเสียงอึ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 อย่างนี้ด้วยนะ เออ ก็เนี่ยค่ะ
อ่า
นี่หลายคนเขาแบบ ฮะ พญานาคเข้าหรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่า เพราะว่าก็ยังพูดจายังฟังไม่ได้ความนะคะ จุดนี้คือสวนป่าบ้านเสาห้าหมู่สี่ตำบลสาวร้องไห้ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองค่ะชาวบ้านเนี่ยเดินทางมาขอตัวเลขจากแม่แก้วเรือนทองต้นตะเคียนนะคะ ในห้องกระจกติดแอร์จุดนี้เนี่ยนะ ยายไก่ก็เป็นหนึ่งในนั้น ยายไก่อายุ เจ็ดสิบสอง ปีก็มากราบไหว้เหมือนกัน แต่สักพัก พอกราบปุ๊บเลื้อยเลื้อยเป็นงูเลยแบบนี้เลย พอให้นั่งปุ๊บก็พูดจาฟังไม่ออกว่าพูดว่าอะไร ชาวบ้านก็เลยเอาหมากเอาพลูมาให้กินนะคะ นี่แกก็พูดแบบนี้สักพักจุดบุหรี่ที่นำมาเส้นไหว้เนี่ยนะ สูบปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยนี่แล้วก็หงายท้องลงไป ลุกขึ้นมาก็มีอาการปกติเหมือนเดิม พอจะเล่าได้ถามยาย ยายเป็นอะไรเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย ยายบอกว่าตอนนั้นกำลังนั่งไหว้อยู่รู้สึกร้อนไปทั้งตัว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านก็ต่างเชื่อกันเนี่ยค่ะว่าพ่อปู่พญานาคบริเวณด้านหน้าเรือนกระจก มาแฝงร่างยายไก่หรือเปล่า มาบอกใบ้ให้โชคหรือเปล่า มันอดไม่ได้งั้นเดินไปดูหน่อยแล้วการไปส่องน้ำตาเทียนที่ขันน้ำมนต์ตั้งอยู่ที่บริเวณจุดนี้ค่ะที่กราบไหว้พญานาคตีเป็นตัวเลข อะไรก็ดูเอานะคะ <laughs> เออ เป็นเรื่องของความเชื่อ ส่วนยายไก่พอมีอาการเลื้อยไปเลื้อยมาสักพัก นั่งพูดคุยได้ปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ อื
ครับ
ม
เออ